สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมยศพลแสงนิลอีกครั้ง เรามาวิเคราะห์ภาวะตลาดและภาวะการลงทุน จากสัปดาห์ที่แล้วกันเลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตลาดก็ผันผวนเชิงบวกตรงตามที่ผมคาดการไว้นะครับโดยมีปัจจัยกดดันเข้ามานะครับก็คือการเลื่อนประชุมจัดการแผนโครงสร้างพื้นฐานคมนาคม แต่ว่าตลาดก็ยังสามารถปรับขึ้นได้ต่อนะครับโดยการที่นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลประเด็นการขึ้นดอกเบี้ยในสหรัฐ หลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่าที่หลายฝ่ายคาดการไว้นะครับประกอบกับมีข่าวเรื่องการจัดตั้งรัฐธรรมนูญชั่วคราวอันนี้ก็ส่งผลให้เซนติเมนต์การลงทุนโดยรวมยังคงเป็นบวกอยู่ ส่วนหุ้นที่ผมแนะนำไปสามตัวนะครับก็คือ ไอ อาร์ เอ เอฟ โก และ E นะฮะมาดูกันนะฮะตัว ไอ อาร์ บอกไปซื้อประมาณสองบาทยี่สิบหกสตางค์ปรากฏว่าสัปดาห์นี้ราคาก็ลงไปอยู่ที่ประมาณสองบาทยี่สิบหกสตางค์จริงๆแล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสองบาทสามสิบสี่สตางค์เป็นกำไรไป สามเปอร์เซ็นต์ ตัว เอฟ โก นะครับราคาอยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์นะครับก็ใกล้เคียงกับช่วงสัปดาห์ก่อนที่อยู่สี่บาทเก้าสิบสตางค์ ส่วนตัวสุดท้ายคือตัว E นะครับตัวนี้แนะนำไปตอนราคาหนึ่งบาทสิบสามสตางค์ E ขึ้นไปทำ New High นะครับที่หนึ่งบาทยี่สิบแปดสตางค์เป็นกำไรไปถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งสัปดาห์นะครับ ทีนี้มาดูสัปดาห์นี้กันบ้างนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยผมมองว่าตลาดไทยจะยังคงผันผวนเชิงบวกอยู่นะฮะ ถ้าสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้ก็มีโอกาสไปได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับปัจจัยที่ต้องติดตามคือเรื่องของงบไตรมาสที่สองที่จะค่อยๆทยอยออกมา และคำแถลงการเกี่ยวกับนโยบายต่างๆของคสช.ด้วยนะครับรวมไปถึงตัวเลขของทางฝั่งสหรัฐนะครับอย่างเช่น พี เอ็ม ไอ ภาคบริการจะออกมาในวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้วันอังคารเฟดจะเริ่มประชุมนโยบายทางการเงินนะครับส่วนวันพุธก็จะมีตัวเลขจ้างงานและตัวเลข จี ดี พี ออกมาด้วยนะครับ เช่นเคยนะฮะวันนี้มีหุ้นสามตัวมาฝากตัวแรกคือตัว เอ คิว นะฮะปัจจัยบวกก็คือการ turn around ภายในสองปีข้างหน้านะครับราคาเหมาะสมที่ควรเข้าซื้ออยู่ที่สี่สิบสตางค์ขายได้ที่ห้าสิบห้าสตางค์ upside สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองนะครับเป็น อาร์ ซี แอล นะฮะด้วยปัจจัย หนุนจากแนวโน้มกลุ่มขนส่งและเดินเรือที่กำลังกลับฟื้นตัวขึ้นมานะครับแนะนำซื้อเมื่อราคาเข้าใกล้แปดบาทไปขายที่สิบบาท upside ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สามที่ยังคง โดดเด่นอยู่นะครับเป็นตัว ดับเบิลยู เอช เอ ซึ่งกำไรจะก้าวกระโดดจากการขายสินทรัพย์เข้ากองทุน REIT นะฮะแล้วก็มีการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศด้วย แนะนำซื้อนะครับเมื่อราคาย่อลงมานิดนึงประมาณ สามสิบห้า บาท แล้วกลับขึ้นไปขายอีกทีประมาณ สี่สิบ บาท upside สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนั่นก็คือแผนการลงทุนของสัปดาห์นี้ เดี๋ยวกลับมาพบกับผมยศพลแสงนินได้ใหม่ในช่วง Smart Move ในวันจันทร์หน้านะครับ ช่วงนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ UOBKAyHian, your trusted broking partner.